1 10 9 8 นับเลยครับ 7 6 5 4 2 1 เตรียมตัว
ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ นี่เป็นบรรยากาศวันเด็กแห่งชาติที่ทางทัพเรือภาคที่ 2 และศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 จัดขึ้นที่บริเวณลานดนตรีและวัฒนธรรมริมชายหาดชลาทัศน์แหลมสมิลาอำเภอเมืองสงขลานะครับ มีพลเรือโทนเรศวงศ์ตระกูล ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่ 2 และผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาค 2 เป็นประธานในพิธีเปิด คืออยากจะบอกว่าจัดได้ถูกใจเด็กๆมากๆมากๆมากๆครับ คือทั้งงานที่นำมาโชว์นำมาแสดงนี่มันทั้งสนุกตื่นเต้นทั้งเด็กทั้งคนเฒ่าเลยว่างั้นครับ ชอบจริงๆ ชอบอย่างแรง ก็อย่างเช่นการนำยุทโธปกรณ์ทางทหารมาให้เด็กๆได้ลองขี่ลองเล่นลองหัดยิง ได้แอคท่าถ่ายรูป เด็กๆชอบอยู่แล้วครับ ยิ่งเด็กผู้ชายนี่ของแบบนี้ปกติก็ชอบเล่นอยู่แล้ว พอมาได้เห็นของจริงคิดดูสิครับ มันตื่นเต้นมันดีใจขนาดไหน ยิ่งได้จับได้ต้องได้ action ด้วยแล้วนี่คืนนี้กลับบ้านไปนอนละเมอแน่นอนครับ <laughs> ดูให้ดีครับคืนนี้ดูให้ดีครับ และไฮไลท์งานนี้ก็คือการแสดงอากาศยานโชว์การบินตรวจการชายฝั่งทั้งเครื่องบินและเฮลิคอปเตอร์นะครับ คือบินต่ำชนิดที่ติดขอบชายฝั่ง ให้เด็กๆได้เห็นกันเต็มตาไปเลยครับ ได้ยินเสียงดังกึกก้องไปถึงหัวใจ คือเห็นของจริงแล้วนี่มันฮึกเหิมจริงครับ ดูสิครับ นอกจากเครื่องบินแล้วก็ยังมีการสาธิตการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเลด้วยนะครับ คือมาที่นี่ที่เดียวได้ดูครบหมดทุกอย่างเลย ยิ่งได้เห็นเฮลิคอปเตอร์ได้เห็นเครื่องบินของจริงนี่มันคุ้มเกินคุ้มครับ หลุดค่ามันรถแล้วครับ สิ่งที่ทัพเรือภาค 2 นำมาโชว์นำมาแสดงในวันนี้นะครับ ก็เพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆ ที่โตขึ้นหลายคนก็อยากจะเป็นทหารเป็นทหารเรืออยากเป็นนักบิน อยากขับฮออยากขับเรือ อยากจะถือปืนรับใช้ชาติครับ ไม่แน่นะครับ เด็กๆที่มาเที่ยวงานวันเด็กของทัพเรือภาคที่ 2 ในวันนี้ ในวันเด็กอีกหลายปีข้างหน้าครับ อาจจะกลายมาเป็นทหารมาเป็นนักบินมาขับฮอขับเครื่องบินโชว์ให้กับเด็กๆ ได้ดูในวันเด็กก็ได้ครับ ขอบคุณทัพเรือภาคที่ 2 และศรชลภาค 2 นะครับ ที่วันเด็กแห่งชาติปีนี้จัดได้สนุกตื่นเต้นถูกใจเด็กจริงๆ เห็นแล้วอยากจะกลับไปเป็นเด็กครับ อยากไปยืนตรงนั้นในวันเด็กวันนี้จริงๆครับ